พี่ครับ เราเรียนลูกเสือไปทำไมครับ
เรียนลูกเสือเนี่ยมันมีประโยชน์ สร้างระเบียบวินัยบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไงครับน้อง
เรียนลูกเสือมันจะมีประโยชน์จริงๆเหรอพี่ แล้วมันจะทำให้เป็นคนดีจริงๆเหรอครับ
ถ้าน้องทำตามกฎของลูกเสือ รับน้องน้องต้องเป็นคนดี เป็นลูกเสือที่ดีแน่นอนครับ
ไหนครับพี่บอกผมหน่อยสิครับ
น้องถ้าน้องอยากฟังอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้
1. ลูกเสือต้องมีเกียรติเชื่อถือได้ต้องพูดจริงทำจริงเรื่องจริงไม่ต้องอาย ลูกเสือที่ดีแม้ชีวิตต้องมาลายแต่คำสัตย์ที่มอบไว้ไม่พลีกายก็ยินดี 2. ต้องรักชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณทดแทนให้ ลูกเสือกตัญญูรู้คุณและรักให้ประเทศชาติก้าวไปด้วยใจภักดี 3. มีหน้าที่การทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นทุกครั้งทุกโหมดจิตสาธารณะความดีไม่มีโทษช่วยกันทุกทีใครไม่ช่วยเราไปรอด 4. ลูกเสือเป็นมิตรของทุกๆคนแสดงรหัสสามนิ้วเพื่อแสดงตัวตนเราคือพวกเดียวกันทั่วโลกทุกคนมาเป็นเพื่อนร่วมกันรับรองไม่อับจน 5. ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อยน่ารักพูดเพราะกิริยาชดช้อยแม้ว่าหน้าตาเราจะดูชะมดชะม้อยแต่ก็สู้ไม่ถอยจะมากน้อยเราก็ลุย 6. ลูกเสือรักสัตว์ไม่ทำร้ายทารุณเพราะเขาก็คือเพื่อนร่วมโลกของคุณและ 7 เชื่อฟังคำสั่งผู้มีพระคุณทั้งพ่อแม่ผู้บังคับบัญชาด้วยความการุณ 8 ต้องมีใจร่าเริงไม่ย่อท้อต่อความลำบากแม้เหนื่อยแม้ท้อยิ้มเข้าไว้ไม่ยาก 9 ลูกเสือมัธยัสถ์ของเก่ายังดีอย่าซื้อมากอดออมอดทนวันหน้าไม่ลำบาก 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจเป็นคนดีคิดดีทำดีต้องจริงใจกฎลูกเสือแม้มีมานานก็ยังทันสมัยจะ Gen X Gen Y Gen ไหนก็ใช้ดี
เห็นไหมน้องกฎของลูกเสือเนี่ยเป็นการปฏิบัติดีประพฤติดี ไม่ว่าใครทำตามกฎของลูกเสือเนี่ยรับรองเป็นคนดีแน่นอนน้อง
ครับ ผมจะทำตามลูกเสือรุ่นพี่ครับ
ครับ